สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะสำหรับปาร์ตี้สุดอลังฉลอง birthday ครบรอบ 33 ปี King Power พร้อมเซอร์ไพรส์เปิดทริปกันด้วยซิงเกิล My Duty จาก JAYLERR และ 4EVE ที่โคจรมาขึ้นเวทีเดียวกันเป็นครั้งแรกในงาน King Power 33 ปี Anniversary Delight and Surprise 2022 ภายใต้คอนเซปต์ Have Anniversary Trip Trip Party Anniversary Shop นี้มีแต่แจก โดยงานนี้พร้อมด้วยเหล่าซุปตาร์ชื่อดัง พีพีกฤษฏ์ บิวกิ้นพุทธิพงษ์เตตะวัน ไบร์ทนรภัทร โอมภวัตและเจนนี่ปานันร่วมเปิดทริปฉลองปาร์ตี้คึกคักและสนุกอย่างต่อเนื่อง กับกิจกรรมบันเทิงทุกวันเสาร์อาทิตย์ ตลอดเดือนตุลาคมนี้ค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดกันได้ทาง Facebook Fanpage King Power Official ค่ะ
สนุกมากครับผม
สนุกมาก
แต่เกร็งเกร็งน้องนิดนึงครับ
เอ้ยไม่ต้องเก่ง
เออเก่งทำไม
ไม่เก่งกันแล้ว
แล้ว
ทำงานด้วยกันตั้งหลายงานแล้วเนาะ
เขาเจอกันครับแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้แบบร่วมงานกัน
ใช่
ใช
จริงๆจังๆอะไรเงี้ยก็
่
เราเพิ่งปล่อยเพลงที่ collab กันชื่อเพลงว่า My Duty ครับผมก็เป็นเพลงที่
ค่ะ
เหมือนกับอยากชวนให้ทุกคนออกมาสนุกกัน แล้วก็เริ่มเดินทางไปกับพวกเราแล้วก็ King Power ครับผม
ก็สนุกค่ะ ตอนแรกก็ตื่นเต้น เพราะว่านั่นแหละพี่เขาก็ดังด้วยแล้วก็
หล่อ
ใช่
หล่อด้วย เราก็เลยเกรงๆนิดนึง
อ๋อ
แต่ว่าพอทำงานด้วยกันแล้วเขาเป็นคนน่ารัก
แย่ละ
ใช
มากพี่เจเจน่ารักมาก
่แย่งป๊อปคอร์นกันกิน
เนี่ยป๊อปคอร์น
เออใช่แย่งป๊อปคอร์นกันค่ะใช่ก็จะมีเนี่ยเวลาแบบว่าเราเต้นลืมท่าเต้นก็จะถามกันเนี่ยแหละก็คือลืมทั้งคู่ทั้งสองฝ่าย
อ่าใช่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 
ก็น้องๆน่ารักครับผมจริงๆแล้วแบบหมายถึงว่าเราไม่ได้เจอกันครั้งแรก เราก็เจอกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ตามงานเราก็จะมีทักทายกันบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอได้มาร่วมงานด้วยกันเราก็เห็นหลายๆมุมของน้องที่แบบเวลาน้องๆเล่นกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออก็น่ารักดีอะไรเงี้ย
ใช่ เอาละ ก็เพลงนี้ My Duty ก็เป็นเพลงโปรเจกต์ของพวกเรา4EVE แล้วก็พี่เจเจ
ใช่
ค่ะ ที่
เป็นเพลงแรกได้ร้องด้วยกัน่ด้วย
มีใช ใช่แล้วก็เป็นเกี่ยวกับ King Power เนี่ยแหละค่ะและที่อย่างที่พี่เจเจพูดเลยว่า
ครับผม
อยากชวนทุกคนมาแบบว่า มีความสุขด้วยกันอะไรอย่างงี้คือเราก็หวังดีกับเขาแหละว่าเธอคือ
ใช่
My Duty ของเรานะอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เธอมีความสุขประมาณนั้น
อืม เราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเพลงเราติดหูอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ท่าเต้นก็เต้นง่ายอยู่
ใช
ใช่
ถ้าเต้นยากไหมคะไม่ยาก
่
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยาก มีใน TikTok ด้วยนะคะสามารถไปเต้นด้วยกันได้
แฮชแท็กอะไรคะ แฮชแท็กอะไรคะ
แฮชแท็กอะไร
แฮชแท็กคือ my duty ให้เธอ happy ครับผม
ใช่
จริงๆก็ถือว่าเป็นเพลงของพวกเราเนี่ยแหละครับผมแต่ว่าเราก็เหมือนกับทำให้ทาง
ใช่
King Power เพื่อเฉลิมฉลอง 33 ปีครับผม
เดี๋ยวถูกก่อน
โอเคโอเคโอเค
อะไร
ค่ะก็เป็นตัวแทน
แตะ
4EVE นะคะในการ อวยพร King Power นะคะ Happy Birthday 33 ปีนะคะ ก็ขอให้ King Power เนี่ยอยู่กับพวกเรา แล้วก็อยู่กับทุกๆคนนะคะไปอีกนานๆเลยนะคะ
ใช่ เป็น My Duty ของเราเป็นนานๆนะคะ
ใช่แล้ว
ฝากเพลง My Duty ด้วยนะครับ
เออ
สามารถ ฟังได้แล้วทุกสตรีมมิ่งนะครับผมแล้วก็สามารถดู MV ได้แล้วทาง YouTube Channel JAYLERR ครับผม
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ